ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะ อยู่บ้านกับน้องนมโคและนมสด ตัวโตแล้วนะคะ อายุประมาณ5 สัปดาห์แล้ว กินเก่งนะคะ กินนมก็เก่ง กินอาหารก็เก่ง เริ่มดื้อแล้วนะคะ เริ่มดื้อแล้ว ซื้อกรงมาให้นะ ซื้อกรงมาให้ป้องกันการรถเหยียบนะคะ ไม่ให้ออกข้างนอก ให้ขี้ให้เยี่ยวเป็นเวลานะคะจ้าอีจ้าอีจ้าอี จ้าอีจ้าอีจ้าอี ไม่มีใครเล่นกับแม่เลย หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาหน่อย นมโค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  นมสดนมสดนมงัวนมงัว นมโคจะเป็นตัวขาวขาวดำนะคะ พันธุ์ผสมนะคะ บางแก้วกับดาเมเซียนนะคะ ดาเมเซียน ส่วนตัวขาวนวลนี่ก็เป็นบางแก้วนะคะ เป็นเพศเมีย ดาเมเซียน อย่าเฝ้ากัดกัน อย่าเฝ้ากัดกัน จ๊ะอีจ๊ะอีจ๊ะอี เล็บยาวแล้ว เดี๋ยวตัดเล็บให้ เล็บยาวแล้ว เริ่มโตแล้ว กรงเล็กแล้ว เดี๋ยวจะซื้อกรงอีกอันนึงมาให้อยู่คนละกรงเลย เอาไหม อยู่คนละกรงเลย จ๊ะอีจ๊ะอี ไม่ให้ออกข้างนอกเลยนะคะ กลัวรถเหยียบ รถเหยียบนะคะ อยู่ในบ้านเลย อยู่ในกรงเลย นมโคและนมสด ก็เป็นฤดูฝนนะคะ ฝนตก แต่วันนี้ตอนเช้าๆจะมีหมอกเยอะมาก จะสิ้นเดือนสิงหาแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์หน้าก็จะเป็นกันยายน สวัสดีค่ะ หยอกกันแล้ว หยอกกันแล้ว นมโคนมโค อ่ะ หันหน้ามาหน่อย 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 กินข้าวไหม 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 อ่ะอย่ากินอย่ากินอย่ากิน นั่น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  นั่นนั่นนั่นนะ นะกินอะไรคะ กินอะไร อ่ะอ่ะเล็บยาวแล้วเล็บยาว เล็บยาวมากเลย น่ารักแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าพลาไป นึ่งข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำอาหารให้น้องหมากินนะคะ วันนี้มีปลาทูกับปลากระป๋องนะคะ วันนี้จะกินอะไรปลากระป๋องบ่ ปลากระป๋องบ่หรือปลาทู หืม หยอกกันนะคะหยอกกัน